สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม 4 of Fun
ไอ้ today
Ranking ได
เย่
้
เย่
เย่อะไรเย่อะไรเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอุลตร้าแมนคุณหมอไม่ชอบ
วู้ ไม่ชอบอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าเมื่อก่อนพี่ยังทำเอาเลยเออ
<laughs> แต่ว่ามีคนขอมานะครับคือคุณคาราเมลคุงเขาขอมาเลยบอกว่าขอ10
ครับผม ครับ
อันดับพระเอกอุลตร้าแมนหรือนักแสดงสุดหล่ออุลตร้าแมนหน่อยค่ะ
อ่ะ โอ้โห
เดี๋ยวพี่จัดให้
แล้วเราชายฉกรรจ์มาชมคนหล่อเลยนะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันอ่ะจะมีใครกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไป
โอ้โห ครับ อันดับที่10ครับฮิงาชิโคทาโร่คนแปลงร่างอุลตร้าแมนทาโร่นั่นเองครับ
ผมบอกเลยว่าฮิงาชิโคทาโร่นั้นเป็นหนุ่มที่หล่อมากๆเขาเรียกว่าขาวตี๋ๆแต่ว่าทรงหน้าของแกนั้น
ครับผม โอ้โหเหรอ เป็นยังไงครับ
ดูหล่อดูเหมาะสมกับเป็นพระเอกเพราะว่าแกนั้นมีประสบการณ์การเล่นหนังเนี่ยมาตั้งแต่เด็กแล้ว
เออ ใช่ครับ
พอโตขึ้นก็ต้องเหมาะกับบทพระเอกเท่านั้นเพราะว่าแกเนี่ยสูงยาวเข่าดี
โอ้โห เออ
นะครับและทรงผมแกเนี่ยอาจจะโบราณโบราณหน่อยแต่ว่าหน้าแกนั้นเฮ้ยมันดูหล่อ
อืม โอ้โห
มันดูเท่
มันชัดหมดอะ
สาวเนี่ยเขาเรียกว่าเดินผ่านเนี่ยต้องเหลียวมอง
เพราะเขาหล่อมาก
เขาไม่ใส่กางเกง
<laughs> ผมว่าไม่ใช่แค่สาวก็เหลียวมองทุกคนก็เหลียวมองให้อย่างนี้ <laughs> คนบ้ายังไม่ใส่กางเกง
แต่ว่ารูปทรงรูปหน้าของเขานั้นดู smart มากๆนะครับเหมาะกับเป็นพระเอกของจริง
ครับผม ใช่ครับ
เพราะว่าดูหล่อดูเท่ดู
เออ
smart ขนาดผู้ชายยังหลง
เออครับ
ว่ากันง่ายๆเลย
อันดับที่9ครับฮิรุมะเคนโตะนั่นเองครับ
ผมบอกเลยว่าคนคนนี้นั้นอาจจะใหม่นิดนึงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาเล่นในซีรีส์ของไดมาเป็นฮาร์ดซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาดูเท่มากด้วยความที่เขาเนี่ยสูงโย่ง
ใช่ครับผม ใช่ ใช่ครับ โอ้โห
นะครับแล้วก็บวกกับใบหน้าใบตาเนี่ยที่ดูหล่อเหลาอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทรงผมไหนก็ดูดี
อืม ครับผม จริง
ดูเท่ดูสูงเขาเรียกว่าสาวเดินผ่านเนี่ยยังเหลียวมอง
เออ ครับ ครับ
นะครับคุณแจ๊คว่ายังไงคนนี้
ผมว่าชื่นชอบคนที่ดูสูงอยู่แล้วเขาได้ทั้งหมดคือร่างกายเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะล่ำ
เหมาะกับเป็นพระเอกรุ่นใหญ่ด้วย
ใช่ครับผม อืมจริง
นะครับแล้วก็เหมาะสมกับปกป้องโลกอ่ะเห็นคนนี้เนี่ยเป็นอุลตร้าแมนอ่ะโอเคเราก็อุ่นใจเพราะว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยก็ดูดีจมูกโด่งคิ้วเนี่ยก็เข้มพอสมควร
ใช่ครับผม อืม ใช่ใช่ โอ้โห ฟันยังขาวสะอาดเลย
ยิ้มสวยด้วยนะครับเหมาะสมกับเป็นอุลตร้าแมนเป็นอย่างดี
ใช่ใช่ อย่างที่บอกฮะเราเนี่ยไปเจอตัวจริงเข้ามาแล้ว
อุ้ย
คือตัวจริงนี่คือแบบหล่อแบบว่ามีรัศมี
เขามีออร่า
ใช่ใช่จริงฮะ
นะครับคือเช็ดหน้าเช็ดตาขากถุยแคะขี้มูกไม่มี
โอ้โห เนี่ยไม่มี อันนั้นคุณมอสแล้ว คุณอย่ามาว่าฮิรุมะเกนโตะผมรักมาก
โอ้โหอย่างนั้นเลยนะ
ใช่มีช่วงหนึ่งที่ผมไว้ผมยาวแล้วผมเนี่ยทำเลียนแบบฮิรุมะเกนโตะด้วย
เขาบอกว่าคนที่รักมากเนี่ยคือต้องกินขี้
อันนั้นไม่ใช่แล้ว
เอาไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มีคนบอกมา
โอ้โหเราไปดูอะไรเยอะแยะมากมายคุณมอส อันดับที่8ครับมาสกิเคโกะนั่นเองครับ
ผมบอกเลยว่าคนคนนี้นั้นก็คือตัวของ Evil Tiga
ใช่ครับผม
คนคนนี้อาจจะดูไม่หล่อแต่ว่าส่วนตัวของเขานั้นเขาหล่อแบบ dark
จริงเหรอ
หล่อแบบเข้มๆ
อืม
ต้องเข้าใจเลยว่าคนคนนี้นั้นด้วยรูปร่างของเขาเนี่ยอาจจะตัวเล็กป้อมๆแต่ว่าด้วยการที่เขาเนี่ยไว้หุ่น
อ่าใช่ โอ้โหใช่
นะครับออกกำลังกายบ่อย
ผมมาตกใจเลยนะตอนแรกที่มาแบบนั่งตรงม้าหมุนน่ะแบบเดินมาเตะอีกทีนึง
ไดโก้เนี่ยสู้ไม่ได้นะขนาดอยู่ในหน่วย
ใช่
TPC นะ
เออครับผม
ยังสู้คนนี้ไม่ได้
ใช่ครับผม
ซึ่งคนนี้เนี่ยเขามีซิกแพคนะกระชากออกมาเนี่ยเขาบอกแกเป็นแสงได้ยังไง
โอ้โห ใช่ครับ เออ
นี่ไง
โอ้โห
ซิกแพคมีการฝึกร่างกายเตรียมพร้อมเป็นอย่างดีไดโก้มึงมีอะไร
ครับ เออ
มึงยังไม่กล้าถอดเสื้อแบบกูเลย
ใช่ใช่
แล้วดูหน้าตาของเขานั้นเหมือนคนเอาเรื่อง
โอ้โห ใช่ผม
คล้ายๆกับนักเลงญี่ปุ่นสมัยก่อน
จริงๆขนาดว่าเซ็ตผมเขาก็ดูเท่และตอนช่วงท้ายที่เขาไว้ผมแสกเซอร์เซอร์อะที่ไปช่วยทีก้าอันนั้นก็ดูเท่นะ
โอ้น่าเท่อะ
เท่ แบบใส่เสื้อกงเสื้อกล้ามหรืออะไรครับไว้ผมเซอร์เซอร์ เออ
แต่บทเราทมไปหน่อย
ใช่ เราอย่ามองที่บท เราต้องมองที่ทั้งหมดทั้งหน้าตาแล้วก็หุ่นเออ
แต่การแสดงเขาดีมากนะเขามีการยิ้มหวานนู่นนี่นั่นมีการขี้เล่นเล็กๆน้อยๆแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเป็นคนบ้า
ใช่ดีดี อ่าใช่
ไม่รู้บทอะไรของเขาก็ไม่รู้แต่โผล่มาเนี่ยเราก็จดจำเพราะว่าจดจำกว่าอีวิลทีก้าคนใหม่ที่พูดคำว่าแสงอย่างเดียว
<laughs> อ่าครับ ใช่ครับ อ่าใช่ เอออันดับที่7ครับโมโรโบชิดันนั่นเองครับผม
ผมบอกเลยว่าคนคนนี้นั้น
โอ้โห
ผิวเข้มหน้าตาคมเข้ม
อืม
จมูกโด่งคิ้วดกดูหล่อเหลาเอาการเหลือเกินคุณแจ๊คครับ
อ่าใช่ครับผม
คุณแจ๊คว่ายังไงครับคนคนนี้
ผมเนี่ยชอบมากในตอนที่เขาเล่นเป็นอุลตร้าเซเว่นก็คือแบบคนอะไรคือแบบมันหล่อหมดถึงแม้ว่าผิวเขาจะดูแทนไปหน่อยนะแต่ว่าเขาเหมาะสมจากการเป็นเหมือนเฮ้ยเราเป็นมนุษย์ต่างดาวแล้วมาช่วยโลกจริง
ก็เขาในจำแลงคนจากคนในโรงงานเหมืองแร่
ๆเออใช่
นะครับก็ต้องมีการผิวคล้ำเหมือนคนทำงานจริงๆอ่ะ
ใช่ครับผม
และคนคนนี้เป็นอุลตร้าแมนเราก็หมดห่วงนะเพราะเขานั้นเหมือนกับพร้อมจะต่อสู้อยู่แล้วพร้อมจะซัดอยู่แล้วครับมุทะลุแน่นอน
อือฮึ ใช่ใช่ครับผม ใช่ฮะ อืมจริง
เลอะดินเลอะฝุ่นแน่นอนแล้วก็มีความสูงที่
อืม
smart พอสมควร
ใช่ใช่ แบบหล่อไม่พอแล้วเรายิ่งไปดูในเรื่องคุณมอสเขาแสดงเป็นโมโรบุชิดันได้ดีมากในการแบบว่าคุ้นคิดแบบว่าสืบพวกเอเลี่ยนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
แล้วแกทำหน้าตาเครียดได้สมจริงมากนะ
เออ
คุณโง่อย่างงี้วะ
<laughs>
โดนมนุษย์ต่างดาวหลอก
ใช่มันแค้นไงแค้นมันต้องทำอย่างนี้มันจะแบบไปนี่ได้ยังไง
มนุษย์ต่างดาว
เพดาน
พีดานไอ้เหี้ยเพดานเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์กินจิ้งจกหรือไงเขาโดนหลอกไงทำหน้าตาเครียดนี่ต้องเครียดแบบนี้แต่คุณแจ๊ดนี่มองอย่างเดียว
พี่ <laughs> ครับ อ๋อครับผม ใช่ใช่ ใช่ครับผม ทำไมครับ
มองตูดโมโรโมชิดันเขาใส่กางเกงฟิต
เขาเรียกว่าหน่วยนี่แม่งฟิตทุกคนน่ะ
<laughs>
ขนาดคนหน้าหน่วยนะแม่งยังตูดฟิตอ่ะ อันดับที่6ครับมาดุกะไดโกะนั่นเองฮะ
ผมบอกเลยว่าชายคนนี้นั้น ดูรูปร่างหน้าตาดูหล่อนะคิ้วเข้มจมูกโด่งเขาเรียกยิ้มสวยยิ้มหวานกันไปเขาเรียกว่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายญี่ปุ่นหรือว่าดาราญี่ปุ่นเนี่ยคือต้องเอาเป็นแบบอย่างนะเพราะเขาเนี่ยหุ่น smart
โอ้ ใช่ อืม อืมครับผม อืม จริงจริงครับ อือหือ
ดูหน้าตาดูหล่อเหลาเอาการในเวลานั้น
อ่ะครับผม ผมดูแล้วแบบว่าเหมือนเขาแบบไม่น่าจะมาแบบเล่นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาน่าจะแบบไปเป็นไอดอลซะมากกว่าอะไรอย่างงี้เออแต่ว่าเขาก็เป็นนักร้องจริงเออนะฮะ
เขาเป็นนักร้องจริงๆแล้วมาเป็น
เออ
Ultraman ด้วย
โอ้โห
ซึ่งเนี่ยเขาเล่นบทนี้เนี่ยคือเป็นบทที่เขานั้นเล่นได้สมดีมาก
โอ้โหอะไรคือสมดี
ก็คือสมจริงและสมจัง
อ่า
แล้วก็ดีมาก
คือเป็นสมดี
เป็นสมดี
โอเค เพราะว่าคือสมองมึงอะรวนเลยเนี่ย สมดวงสมดีหายเยอะ แต่ผมชอบนะพระเอกแบบเนี้ยคือแบบเราดูแล้วแบบไม่เบื่อ
เพราะเขาค้นหาตัวเองไง
อ่านะฮะ
ช่วงเวลาที่เขาค้นหาตัวเองเนี่ยเขาจะทำหน้าตาเนี่ยครุ่นคิดซึ่งครุ่นคิดของเขาเนี่ยมันสมจริงมากมันเหมือนเขาเครียดจริงๆเขามีความรักจริงๆเขามีอารมณ์กับพวกสัตว์ประหลาดกับเรื่องงานของเขาแล้วเรื่องกับยูเซเล่ปัญหาชีวิตของเขาเนี่ยมันหมักหมมกันมา
อ๋อ อ่าครับ เออ โอ้ อ๋อ อืมอืม แล้วมันปะถาโถมเข้ามาด้วยนะ
สีหน้าของเขาเนี่ยมันดูเครียดสมจริง
โอ้โหนี่มันสมจริงของมึงเลยไหมเนี่ย แต่ว่าเขาหล่อนะด้วยความหล่อมันพาไปได้หมด
มันพาไปได้หมด
เออครับผม
แล้วเล่นการแสดงแกเล่นดีนะแต่
นะ เรื่องจริง
เหมือนเดิม
อะไรฮะ
ยังใส่กางเกงฟิตเหมือนเดิม
เขาเรียกว่าหน่วยพิทักษ์คุณต้าเขาชอบ
<laughs>
อันดับที่5ครับคุเรไนไก่นั่นเองคุณมอสนะ
ผมบอกเลยว่าชายคนนี้นั้นมีความเป็น smart สูงมาก
โอ้โหความเป็น smart
เขาดูหล่อ
โอ้โห
คือมาตอนแรกเนี่ยเขาดูหล่อนะเขาดูดีเหมาะสมกับเป็นผู้ใหญ่มาก
ยังไงครับ อืมอืม
ขนาดนาโอมิเนี่ยยังหลงไหล
อ๋อครับผม
ในตัวของคุเรไนไกมากขนาดอยู่ในเรื่องเดนโอนะตอนแรกเป็นตัวร้ายนะเขาไต่เต้าจากตัวร้ายมาเป็นพระเอกเพราะรัศมีตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นพระเอกได้เลย
อ่า อืม เออ โอ้โห
แต่ว่าตอนนี้เป็นพระเอก Ultraman ก็สมใจเขาแล้ว
ครับผม
ในการแปลงร่างต่างๆนานา
อ่า
นี่เขาแบกซีรีส์นะ
เออ
แบกกับจักราจักเกอร์เล่นกันอยู่2 คนจนซีรีส์นี้ดังขึ้นมาได้
โอ้โห ครับผม อ่าใช่ครับผม
ผมชอบมากคือบุคลิกพระเอกเนี่ยไม่สมควรจะติดเล่นขนาดนั้น
อ่าใช่ครับผม
ต้องทรงแบบคุเลยในใจแข็งแข็งทื่อๆไว้
เออ โอ้โห ขนาดแปลงร่างเนี่ยยังน่าจริงจังอะหยิบการ์ดเนี่ย
คือต้องจริงจังไว้ก่อน
ครับผม
จะมาขี้เล่นโลกสวยไม่ได้
โอ้โหล่ะ
คือจะช่วยเท่าที่กูอยากช่วย
อ่า
ขนาดเพื่อนเขาเนี่ยไปทำร้ายคนคนตายเป็นร้อยล้านเพื่อนให้อภัยได้
อ่าทำไมครับ เอาให้อภัยยังไงให้อภัยได้ยังไง
กับเพื่อนกูไงเขาอุตส่าห์ไปหา
โอ้โห
Ultraman ออฟด้วยกันแต่มันไม่ได้ไงกูได้
อ่าครับผม เออ
ก็เลยให้อภัยมันไว้ก่อน
อ๋อ
มันเข้าสู่ความมืดก็ต้องให้อภัยเขา
โอ้ โอ้หรือว่าได้ต่อยหน้าทีนึงก็พอละหายกันอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขารักผู้หญิงคนเดียวกัน
อ๋อนะฮะ
แต่อย่างน้อยพระเอกคนนี้หน้าตาดีดู
ใช่
smart และผิวขาวด้วย
โอ้
นะครับเหมาะกับเป็นดาราญี่ปุ่น
ย ญี่ปุ่นนะฮะอันดับที่4ครับโคมงคาซึกินั่นเองครับ
ผมบอกเลยว่าชายคนนี้นั้นผิวเขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยขาวแต่ว่าหน้าของเขานั้น ดูหล่อมากเหมาะกับเป็นนายแบบมากๆ
โอ้โห อันนี้เรื่องจริงน่าจะเป็นนายแบบไปเลย นะฮะทรงผมอะไรที่อยู่ในเรื่องอ่ะเขาตัดมาได้เข้ากับหน้าด้วยเอาจริงและหน้าตาเขาเหมือนอินเตอร์เหมือนเป็นลูกครึ่งด้วยนะดวงตาเขาจะเป็นแบบออกสีแบบน้ำตาลหน่อย
อ๋อเป็นลูกครึ่งไง
นะฮะ นะฮะ
ครึ่งบกครึ่งน้ำผมเนี่ยมุกตลก
มีอะไรไปว่าคุณหมอคนเดียวนะฮะ อย่ามารวมผมผมไม่ตลก ฮะ
เขาเล่นมุกฮากัน
ครับผม
โฟฟันเนี่ยเขาก็ต้องมีเล็กเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยที่มันฮาบ้าง
ครับ อ๋อนะฮะ
ซึ่งผู้ชายคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคน
ครับ ใช่ฮะ
ที่อาจจะแบบว่าเคียงคู่กับตัวของฮิมิยะจุนและอาจจะเหนือกว่าเพราะเขานั้นใบหน้าเขาคมด้วย
ใช่ ครับผม อือหือ
ดวงตาจมูกเขาดูดีอ่ะ
ใช่ครับผม
คือรู้เลยว่าไอ้คนเนี้ยคือพระเอก
ยังไงคนนี้ต้องเป็นอุลตร้าแมนแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าตอนแรกมันพลิกโผไง
โอ้โห
เฮ้ยเป็นใครไม่รู้เป็นพระเอกว่ะ
เออใช่
แต่ว่าคนนี้สุดท้ายเขาก็ได้เป็นพระเอกสมใจอยาก
เออ ใช่ครับผม
นะครับเพราะว่ารูปร่างหน้าตาแกมันให้อ่ะ
เออ
สีหน้าสีตาแกน่ะแกโดนเรื่องดราม่าเยอะแกแสดงได้ดีด้วยนะ
เออ ใช่ใช่
ในเรื่องแกแสดงดีและสุดท้ายเนี่ยสายสัมพันธ์เน็กซัส
อืม เอาห
เห็นไหมู แสดงดีตายคำพูดเดียวเนี่ยเขาเรียกว่าสะกิดใจทุกคน
ใช่ อ่านเรื่องจริงนะฮะมันสามารถแบบแสดงออกมาให้เราเห็นได้ถือว่าเป็นพระเอกอุลตร้าแมนที่เราชื่นชอบกันแล้วกัน
และดูหล่อ
โอ้โห
มากๆเลยผู้ชายเนี่ยยังเหลียวมอง
โอ้โห
คุณแจ๊คเนี่ยมองแล้วมองอีกเขาเรียกว่ามองไม่พอนะชักด้วย
ใช่ อันนั้นวิปริตแล้ว คนบ้าอะไรชักใส่ผู้ชาย เอออันดับที่3ครับโทมะไคโตะนั่นเองคุณมอส
ผมบอกเลยว่าผู้ชายคนนี้
อืม
คือเขาเนี่ยผมสั้นนะปกติเนี่ยเราจะเห็นพระเอกอุลตร้าแมนผมยาวบ้างแต่คนนี้ไว้ผมสั้นแล้วเขาดูหล่อ
ครับผม ใช่ใช่ เออจริง
เขาดู smart เพราะปกติเนี่ยคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาออกแนวหน้าบวมๆหน่อยแต่คนนี้ดูหล่อผิวหน้าผิวตาดีคือคนนี้คือเหมาะกับเป็นพระเอกมาก
อืม อืม หน้าตาเขาเปล่งปลั่งด้วยจริงอืม
เปล่งปลั่งและมีออร่าคือเหมาะสมกับเป็นพระเอกเป็นพระเอกอินเตอร์ได้สบายๆเลย
ครับ จริง ครับใช่ครับผมไม่งั้นเขาจะไปเล่นหนังใหญ่อย่างเดธโน้ตได้ยังไง
คือเหมาะกับเป็นพระเอกมากๆ
เออจริงฮะ
ขนาดมิสกิยังหลงไหล
เออใช่
ในเรื่องทุกคนหลงไหลหมดมนุษย์ต่างดาวยังหลงไหล
โอ้โห ใช่ครับผม
เพราะผู้ชายคนนี้เขาหล่อจริงๆ
ใช่
ขนาดแม็กนี่คือห้ามไม่อยู่
โอ้โห
ห้ามใจตัวเองไม่ได้ขนาดผู้ชายคนนี้ไปขโมยยาน
เออ
แม็กก็รู้นะแต่หลงไหลความหล่อไง
ใช่ใช่
ก็เลยต้องสิงร่างเขาหล่อจนวัวตายควายล้ม
ใช่ โอ้โหมันหล่อขนาดนั้น คืออะไรคือวัวเห็นแล้วช็อก ก็คือตายเออใช่
ตายเลยทั้งควายทั้งวัวตายหมด
เออเป็นอย่างนี้นะฮะ
ควายล้มเนี่ย
คอย อันดับที่2ครับโกฮิริกินั่นเองครับคุณวัด
ผมบอกเลยว่าโกฮิริกินั้นผมเห็นแว็บแรกเลยคือแกดูสูงมากแล้วหน้าตาแกเนี่ยออกไปทางอินเตอร์มากๆเพราะว่าจมูกแกมันโด่งแล้วสายตาแกเนี่ยมันดูแบบฝรั่งมากๆเลย
อือหือ ใช่ จริงๆครับผม อืม ใช่คิ้วก็เข้มด้วยคือในยุคพีคๆในยุคหนุ่มๆอันนี้คือผมให้เลยว่าเขาเนี่ยหล่อมากหล่อที่สุด
ตอนแก่เขาก็ดูหล่อเขาดู smart
เจเรื่องจริง
ที่จริงอ่ะเขาดู smart มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ครับผม
ถึงจะผ่านช่วงเวลามาเนิ่นนาน
ใช่
แกก็ยังดู smart และยิ่งตอนช่วง
ใช่
peak แกใส่สูทแกดูดีแกใส่ชุด
โอ้โห เออ
หน่วยพิทักษ์โลกแกก็ยังดูดี
เออ นี่ขนาดว่าผ่านไปกี่ปีกี่ปีแกก็ยังดูดี
ขนาดสูบบุหรี่โชว์สาวนะสาวยังหลงอ่ะ
เออครับผม ใช่ใช่
ขนาดเป็นพวกอบายมุขนะ
เออ
สาวยังหลงมันดูเท่แกทำอะไรก็ดูเท่
ใช่ใช่ ไปตบหน้าสาวแล้วก็ยังดูเท่
ขนาดไปแต่งหน้าเขียนหน้าก็ยังดูเท่
เออ ไม่ใช่อันนั้นมันเป็นปีศาจ จำแรงมาเขียนนุ่งเขียนหน้าอะไรล่ะ คือเขามีความจริงจังไงขนาดแบบว่าเจ็บขาแล้วก็โดดผ่านเต็นท์อะ
ยังดูหล่อ
ดูหล่อครับดูหล่อ
ดูหล่อดูเท่
ใช่ครับผม
มันดู smart มันดูหายากในสมัยก่อน
ใช่ครับ
อันนี้ที่จริงต้องติดอันดับหนึ่งนะ
จริงๆ แต่ว่าเอ๊ะทำไมมันอยู่อันดับสองได้ผมก็งงเหมือนกัน
ผมก็ตกใจ
แสดงว่าอันดับหนึ่งมันต้องพีคกว่านี้
คนจัดตกใจแล้วผมบอกเลยว่าคุณคาเมลก็ตกใจ
อ่าครับผม อ่าใช่ครับผม
นะครับก็คือ
เกรโกนของเรานั่นเองครับผม
<laughs> อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าหล่อสาย dark
โอ้
dark มากไอสัตว์ dark เกินเขาเรียกว่าขนาดผู้ชายเดินเนี่ยยังไม่กล้าเข้าใกล้
เออ จริง
ไอสัตว์นึกว่าจะมาต่อยกูเขาออกแนวคล้ายๆกับแมกนัมอ่ะ
อ๋อ
ในซุปไผ่ข้าวเหนียว
เออจริงแล้วใส่ชุดดำๆเหมือนกันเลยนะเออ
นะครับผมบอกเลยว่าอันนี้เขาเรียกเป็นคนที่เอาเรื่องมากๆแต่อย่างน้อย
อ่าครับผม เออไหมฮะ
อีกโลกหนึ่ง
เออ
คนหน้าตาเหมือนเขาเป็นอุลตร้าแมนนี่นะ
อะไรฮะ
ไนท์เลยนะ
เออ
จากดาวทอย
ใช่ครับผม
อันนี้เนี่ยก็คือเกรโกนหน้าตาเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เขาดู smart กว่า
ใช่ครับผม
ดูหน้าเนี่ยเขาทมิน
อืม
เหมาะกับปกป้องโลกไหม
เหมาะกว่า
เขาเนี่ยสู้กับปีศาจนะเขาสามารถชนะปีศาจได้อย่างง่ายดาย
เออ ใช่ครับผม
ขนาดอาซึกะยังสู้เขาไม่ได้
จริง
อาซึกะยังไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นอุลตร้าแมนไดนาต้องให้คนนี้มาช่วยบอก
เออ ใช่บอกว่ามึงไอ้สัตว์ ต้องชี้หน้าด้วยนะเออ
ต้องจริง
และดูในขนาดว่าเขาเนี่ยพูดไปแล้ว background ที่แบบว่าเป็น green screen ระเบิดพลุอยู่ข้างหลังโคตรเท่
แล้วพร้อมกับกระบวนท่าของเขาที่เขาเนี่ยฝึกมาหลายต่อหลายดาวไม่รู้เขาต่อยดาวแตกหรือเปล่า
ใช่ จริง เออมีพระเอกอุลตร้าแมนคนไหนทำอย่างนี้ได้ มีอุลตร้าแมนคนไหนทำอย่างนี้ได้ดีกว่า
อันเป็นตัวร้ายที่กึ่งพระเอกเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาอยากจะต่อสู้กับอุลตร้าแมนไดนาแบบตัวต่อตัว
เออ อ่าใช่ใช่ อ่าอันนี้เรื่องจริง
เพราะว่าเขาเนี่ยต่อสู้กันไปกันมาเขาไม่เคยทำร้ายคนเลย
เออไม่เคยไม่เคย
คนเขาหงุดหงิดเนี่ย
<laughs>
หุบปาก
แต่มันไม่โดนไงเขารู้อยู่แล้วไดน่าจะมารับเออ
เพราะมันมีกระแสไฟฟ้ากั้นอยู่
อ่า
สุดท้ายเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเขาก็ห่วงของเขาบอกว่า
อ่า เออขอดาบคืนไปด้วย
<laughs> แต่คุณแจ๊นเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณแจ๊นเนี่ยไม่ค่อยชอบหน้าในร่างคนของเขา
อ๋อทำไมฮะ
ชอบหน้าในร่างปีศาจเขามากกว่า
โอ้โห มึงอะชอบไหมฮะ ผมสะกิดใจอะตั้งแต่ช่วงแรกๆที่อสกาหันมาแล้วตาเขม็งแล้วก็แบบว่ากัดกรามดูดฟันอะ โอ้โหมันต้องทำอะไรขนาดนั้นวะ
เขาแขน
เออ แขน มันจะอะไรขนาดนั้น
ไม่รู้ไปทำอะไรให้
เออ
คือจะไปท้าคนต่อสู้แล้วมันแค้น
เออ
สุดท้ายเนี่ยเขาต่อสู้อาซึกะเนี่ย
ใช่
กระโดดถีบไร้แรงโน้มถ่วง
เออ
คิดดูไม่มีใครทำได้
คนบ้าอะไรลอยมาดื้อ
แล้วลอยมาขนาดกับพื้นเลยนะ
ๆนี่สุดยอดแล้ว คุณคิดดู เป็นอุลตร้าแมนก็เป็นได้เป็นปีศาจก็เป็นได้เป็นคนก็ยังเป็นได้ เออ
ก็ตามนี้สำหรับพระเอกอุลตร้าแมนอันดับหนึ่งอย่างตัวของเกกเรา
ครับผม ครับผมเรียกเกโกรนดีกว่า
โอเคฮะก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ดีกว่า
นะ ครับผม
ก็เป็นไงกันบ้างสำหรับสุคุณคาราเมลคุงนะที่ขอกันมา
นะครับผม นักแสดงนะ
นักแสดง อุลตร้าแมน
ใช่ครับผม
นะครับที่แปลงร่างได้เป็นยังไงครับผมคุณแจ๊นะ
ครับผม ก็หลายคนน่าจะสนุกสนานแล้วก็แบบว่ายังไงก็เดาผมไม่ถูกเพราะผมเนี่ยพลิกแพลงได้เสมออันนี้คือความคิดเห็นผม ผมว่าอย่างนี้หล่อก็เรื่องของผม
ถ้าอันดับหนึ่งเนี่ยก็ไปว่าคุณแจ๊ดเอาว่าติดมาได้ยังไง
โอ้โหผมอ่ะให้โมโรวิชิดันอันดับหนึ่งมึงเอ้ยไม่ เกโกนกูนี่แหละไอ้สัส แล้วเอาดันกูเจ็ดเลยไอ้เหี้ย
<laughs> เขามาเสียตอนเรื่องเลโอไง
อ๋อ มาเสียแล้วด้วย
เขาไว้หนวด
อ๋อ
แล้วมันไม่เข้าเขา
เอานะฮะถ้าเกิดคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วย
ครับ
ไม่ชอบเลยทำยังไงฮะ
กดไลค์กันไปกดสแปมกันไปและกดด่าคุณแจ๊ดกันไปว่าโถคุณแจ๊ด
อะไรครับ
ไอสัตว์นรก
โอ้ยด่าคุณมอสไอ้ควายดีกว่า
อุ้ย
อย่าลืมนะเสื้อหนังแมวกับหนังหมีนะครับผมหนังแมว300 บาทหนังหมีเนี่ย400 บาทนะฮะ
ทุกตัวส่งฟรีกันไป
ใช่ครับหรือมี50 บาทก็ไปสมัครสมาชิกได้ที่ช่อง Movie Dog นะฮะสมัครแล้วเนี่ยก็จะมีอิโมจินะฮะมาใช้ในตอนไลฟ์สดหรือเข้าในชมรม Discord ของเราคุยกับคุณมอสคุณแจ๊ดทุกวันพุธกันเลยทีเดียวเชียว
ครับ
นะฮะหรืออยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับพวกเราเนี่ยไปที่อะไรฮะ
Facebook Fanpage 4 Fun แล้วก็แฟนเพจ Movie Dog
ยังไงฮะ
สามารถไปติดตามเราได้ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ก็ดีหรือว่าสาย
อืม
Tokusatsu ก็ดีสามารถไปติดตามได้หรือว่าถ้าเกิดว่ามีเงินแค่10
อืม อืม
บาท20 บาทเนี่ยไปทำบุญทำทานดีกว่า
ทำบุญทำทานอะไรล่ะทำบุญทำทานเยอะกว่านั้นเป็น100 200 300อันนี้เนี่ยเอามาแบบจุนเจือเราค่าไฟค่าไมค์ค่าน้ำค่าข้าวให้เรากินดีกว่าเล็กๆน้อยๆกันไปนะฮะ
ครับ
เอาวันนี้ไม่มีอะไรฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ครับผม
<laughs>